วันนี้อาตมามีเรื่องราวเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับความไม่ประมาทมาเล่าให้ทุกท่านทุกคนฟัง เผื่อในยามนี้ในเวลานี้หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะกำลังพบกับความสูญเสียอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน บางคนเนี่ยกำลังดีๆด้วยกันแท้ๆบางคนเนี่ยแม่ก็กำลังแข็งแรง คนที่รักคนในครอบครัวกำลังแข็งแรงอยู่จู่ๆด้วยความไม่คาดคิดท่านก็จากไปเพราะโควิดหรืออาจจะจากไปด้วยสาเหตุต่างๆ อาตมามีเรื่องจริงๆ จากโยมแม่ในครอบครัวของอาตมาเลยนะ มาเล่าให้พวกเราฟังเพื่อเป็นธรรมทานเป็นข้อคิดสะกิดใจว่าอย่าประมาทดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ความไม่ประมาททำยังไงถึงจะไม่ประมาทนั่นก็คือมีสติ มีสติอยู่กับอะไรอยู่กับปัจจุบันอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าที่นี่เดี๋ยวนี้อยู่กับเวลาในตอนนี้เพราะถ้าเราไปอยู่แต่กับอดีตความทุกข์ในอดีตหรือไปอยู่แต่กับความฟุ้งซ่านในอนาคตทำให้เราพลาดพลาดที่จะใช้เวลาอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าเราณตอนนี้ณเดี๋ยวนี้ in this present moment ดังนั้นเนี่ย live today as it was the last day of your life ใช้ชีวิตให้ประดุจดั่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราอยู่กับคนที่อยู่ตรงหน้าใช้เวลาดีๆกับเขาบอกรักเขาทำดีที่สุดต่อกันถ้าวันหนึ่งเวลาตอนนี้กลายเป็นอดีตไปอย่างน้อยความทรงจำที่ได้ใช้ร่วมกัน Memory ที่ได้ใช้ร่วมกันเวลานึกถึงก็จะมีความสุขเวลานึกถึงก็จะเกิดรอยยิ้มเราไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่ต้องมานั่งโทษตัวเองว่าทำไมตอนนั้นกูไม่ทำแบบนั้นวะทำไมตอนนี้กูไม่ทำแบบนี้วะทำไมทำไมทำไมเราไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังว่าทำไมตอนนั้นเราไม่ทำดีกับเขาให้ดีที่สุดทำไมตอนนั้นเราต้องเอาความโกรธเราต้องเอาอารมณ์เราต้องเอาแต่ใจตัวเองเป็นตัวนำทำไมตอนนั้นณโมเมนต์ตอนนั้นเราไม่ทำดีที่สุดกับเขาดังนั้นเนี่ยอาตมา มีเรื่องจริงที่เกิดกับตัวเองเลยมาเล่าให้พวกเราทุกคนเป็นคติเตือนใจว่าอย่าประมาทให้พวกเราทุกคนฟัง ก่อนปีใหม่เนี่ย เมื่อ ปีก่อนเนี่ย ก่อนปีใหม่ ประมาณเดือนธันวาคมนะ อาตมาเนี่ยได้ จะกลับไปเยี่ยมหาโยมแม่ หลังจากที่ไม่ได้กลับไปเยี่ยมโยมแม่หลายเดือน แล้ววันนั้นเนี่ยอาตมาก็โทรหาโยมแม่นะ โทรหาโยมแม่บอกว่าแม่วันเนี้ยลูกจะไปแอวหาเนอ ลูกพระสุดน่ารักเนี่ยจะไปแอวหา จะไปกินข้าวโตย จะไปกินข้าวโตยโยมแม่ก็ดีใจที่ลูกพระสุดน่ารักคนเนี้ยจะกลับไปที่บ้านไปเยี่ยมโยมแม่ไปทานกับข้าวด้วยกับข้าวฝีมือโยมแม่เนี่ยโยมแม่ก็ปลุกความเป็นแม่ครัวหัวกะทิไปตลาด in the market local market เลยนะ ตั้งแต่ early morning เลย แม่ดีอกดีใจมาก แม่ไปซื้อของซื้อสิ่งที่ลูกพระสุดน่ารักรูปนี้ต้องการหรือเป็น favorite food อาหารรสโปรดเนี่ยโยมแม่รู้ใจหมดเลยโยมแม่ก็ไปตลาด เสร็จแล้วก็ซื้อมาซื้อมาเสร็จเนี่ยในวันนั้นเนี่ยพอดีอาตมาติดภารกิจด่วน ก็เลยโทร cancel โยมแม่ก่อนบอกว่าอีแม่วันนี้ตุ๊บ่ได้ปิกเตอร์เนอร์เพราะว่าวันนี้ติดธุระด่วน เสียงโยมแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรบ่เป็นอย่างตุ๊บ่เป็นอย่างเดียววันหลังก็มาก็ได้ ตอนนั้นเนี่ยโยมแม่เสียงหรือสิ่งที่บอกมาบอกว่าไม่เป็นไร แต่น้ำเสียงโยมแม่เนี่ยรู้สึกเสียใจเล็กน้อย เพราะโยมแม่ได้เตรียมกับข้าวไว้ให้พระลูกชายสุดน่ารักรูปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยโยมแม่ก็แอบเสียใจนิดๆอาตมาก็ไม่ได้กลับไปเยี่ยมโยมแม่ในวันนั้น พอตกอีกวันหนึ่งตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าเนี่ยวันนั้นอาตมาตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมโยมแม่จะไปเยี่ยมโยมแม่เลยวันถัดมานะ แล้ววันนั้นเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้ากว่าๆเนี่ย มีปลายสายเป็นเสียงของลุงนั่นก็คือพี่ชายของโยมแม่ โทรมาหาอาตมาคุณลุงโทรมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หมายถึงการร้องไห้คุณลุงเนี่ยบอกกับอาตมาว่าตุ๊ทำใจดีๆไว้เนอะนั่นก็หมายถึง ลูกตุ๊พระทำใจดีๆไว้นะ ตอนเนี้ยโยมแม่ไม่รู้สึกตัวโยมแม่ล้มกลางถนน ลุงกำลังพาโยมแม่ไปโรงพยาบาลทำใจดีๆไว้นะ โยมแม่ตอนนี้ล้มกลางถนนเลย ขณะกำลังไปตลาดขณะกำลังไปตลาดตอนนี้โยมแม่ยังไม่รู้สึกตัวเลย ตอนนั้นเนี่ยอาตมาได้ยินน้ำเสียงของลุงที่ร้องไห้ขณะพูดกับอาตมาเนี่ยทำให้อาตมาเนี่ยรู้แล้วว่าอาการของโยมแม่เนี่ยหนักเพียงใดไม่สู้จะดีและไม่รู้สึกตัวเลยในตอนนี้ อาตมาเนี่ยรีบบอกให้คนขับรถขับรถไปส่งหน่อยแต่ไปส่งที่โรงพยาบาลขณะที่นั่งรถไปเนี่ยเวลามันช่างเนิ่นช้ามากๆอาตมาเนี่ยร้องไห้ออกมาเลยนะร้องไห้ออกมาแล้วโทษตัวเองว่าทำไมเมื่อวานเราไม่กลับไปเยี่ยมโยมแม่ทำไมเราไม่กลับไปเยี่ยมโยมแม่ทำไมทำไมต้องปล่อยให้โยมแม่รอแล้วภาพในหัวเนี่ยก็เริ่มฉายเข้ามาขึ้นเรื่อยๆเป็นภาพที่แม่คนหนึ่งตั้งใจทำอาหารให้ลูกชายตั้งแต่เด็กแม่คนหนึ่งที่ยอมเสียสละตนเองยอมสละที่จะกินไม่อิ่มเพื่อให้ลูกกินอิ่มภาพของโยมแม่ที่ยอมทำงานอย่างลำบากตรากตรำทำงานอย่างหนักเพราะแม่คนนี้เป็นแม่คนเดียวพ่อก็เสียตั้งแต่เด็กแม่เป็นทั้งพ่อและแม่ภาพมันขึ้นมาและอาตมาก็แต่โทษตัวเองว่าตอนนี้โยมแม่เรากำลังจะไม่มีโยมแม่แล้วเราจะต้องเคว้งคว้างเรากำลังจะไม่มีผู้หญิงคนนั้นแล้ว อาตมาร้องไห้เสียใจโทษตัวเองไปตลอดทาง จนไปถึงที่โรงพยาบาล ภาพที่เห็นเนี่ยก็เห็นโยมแม่หมดสติโยมแม่ไม่รู้สึกตัวเลยโยมแม่กำลังนอนอยู่ในห้องฉุกเฉินสายระโยงระยางเต็มจมูกเต็มปาก ตอนนั้นเนี่ยอาตมารู้สึกเสียใจมากคุณหมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นสโตรกเส้นเลือดในสมองอุดตัน ตอนนั้นเนี่ยอาตมารู้สึกเสียใจมากคุณหมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอบอกว่า ตอนนี้หมอที่นี่รักษาไม่ได้เพราะเครื่องมือไม่พอโยมแม่อาการหนักมากดังนั้นต้องส่งโยมแม่ไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด ตอนนั้นเนี่ย รู้ไหมว่าคนที่นั่งหน้ารถเนี่ยก็คืออาตมาอาตมาต้องนั่งหน้ารถ Emergency รถฉุกเฉิน โดยที่ข้างหลังเนี่ยเป็นโยมแม่ที่ไม่รู้ว่าการจะดีหรือไม่ดีเป็นโยมแม่ที่ไม่รู้สึกตัวแล้วอาตมาเนี่ยนั่งไปโทษตัวเองไปพร้อมกับได้ยินเสียงพยาบาลข้างหลังรถที่คอยเรียกโยมแม่ให้รู้สึกตัวตลอดแต่ก็ไม่มีเสียงโยมแม่อาตมาตอบกลับมาเลย ในตอนนั้นเนี่ยเวลาช่างเนิ่นช้าระยะทางจากโรงพยาบาลประจำอำเภอไปจนถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนี่ยช้ามากๆเลยช้าถึงช้ามากที่สุดอาตมารู้สึกทรมานมากๆแล้วเมื่อไปถึงโรงพยาบาลประจำจังหวัด บุรุษพยาบาลก็เข็นโยมแม่ออกจากรถแล้วลากเข้าห้องฉุกเฉินเข้าห้อง ไอ ซี ยู เลย จากนั้นเนี่ยคุณหมอก็เรียกอาตมาเข้าไป แล้วถามว่าท่านท่านเป็นพระลูกชายของโยมแม่ใช่ไหมท่านเป็นพระลูกชายของโยมแม่ใช่ไหม อาตมาก็บอกว่าใช่ คุณหมอก็บอกว่าตอนนี้โยมแม่ไม่รู้สึกตัวเลยดังนั้นเนี่ยท่านซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยต้องตัดสินใจละว่าจะเลือกให้โยมแม่รักษาแบบไหนซึ่งตอนนี้ต้องรักษาอย่างเร่งด่วนแล้วท่านต้องเป็นคนเลือกว่าจะให้โยมแม่รักษาแบบไหน ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเท่ากับว่าอาตมาต้องเป็นคนตัดสินชีวิตโยมแม่ ในตอนนั้นในสภาวะเช่นนั้นเนี่ยอาตมารู้สึก รู้สึก บอกไม่ถูกเลยนะตอนนั้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าทางเลือกที่หนึ่งก็คือ ใช้ยาละลายลิ่มเลือดซึ่งคุณแม่เนี่ยอาจจะมีโอกาสเสียชีวิต ทางเลือกที่สองก็คือ ไม่ต้องใช้ยาละลายลิ่มเลือดแต่รักษาตามอาการแล้วโยมแม่อาจจะมีโอกาสฟื้นแต่อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเป็นเจ้าหญิงนิทรา ไปตลอดชีวิตเลย ตอนนั้นเนี่ย อาตมาก็ตัดสินใจ ที่จะ ไม่ใช้ยาละลายลิ่มเลือด เพราะอยากจะใช้เวลาอยู่กับโยมแม่อยากจะดูแลโยมแม่ถึงแม้ว่าโยมแม่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็ตามแต่อยากใช้เวลาช่วงสุดท้ายในการดูแลท่านให้ดีที่สุด ให้ดีที่สุดนั่นเอง แต่โชคดีที่ตอนนี้โยมแม่ของอาตมาเกือบหายเป็นปกติแล้วโชคดีมากๆที่โยมแม่ของอาตมาเกือบหายเป็นปกติแล้วดังนั้นเนี่ยไม่ใช่กับทุกคนบางคนอาจจะสูญเสียคนที่รักไปตอนนั้นเลยก็ได้บางคนอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาพูดคุยกลับมาทานกับข้าวฝีมือแม่กลับมาบอกรักแม่อีกเลยก็ได้ดังนั้นทุกคนไม่ได้โชคดีเหมือนอาตมาเหมือนโยมแม่อาตมาที่อาตมากลับมามีโอกาสอีกครั้งที่จะแก้ตัวแก้ไขแล้วกลับไปทานกับข้าวฝีมือโยมแม่ดังนั้นเนี่ยขอฝากเราทุกคนไว้ว่าอย่าประมาทเลยกับชีวิตอย่าประมาทกับคนที่รักอยากทำอะไรอยากโทรหาแม่อยากกลับไปหาครอบครัวอยากกินข้าวกับเขาทอทอทอทำทันทีเลยเพราะเราไม่รู้ว่าในวันพรุ่งนี้หรือในชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเราหรือเขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหม เราหรือเขาจะยังมีชีวิตอยู่ไหม ให้ทำตอนนี้ทำเดี๋ยวนี้ เพราะเราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังว่าทำไมตอนนั้นเราไม่ทำแบบนั้น เราไม่ทำแบบนี้ Live today as it was the last day of your life ใช้ชีวิตให้ประดุจดังวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต วยะธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท นี่เป็นปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธองค์ตรัสสอนแก่หมู่ภิกษุก่อนปรินิพพานว่าอย่าประมาทแม้แต่เพียงเล็กน้อย อย่าประมาทในตอนนี้ อย่าประมาทแม้แต่กับลมหายใจ และเราจะอยู่กับปัจจุบันทำมันอย่างเต็มที่และมีคุณค่ามากที่สุดนั่นเองสำหรับเรื่องราวในคืนนี้อาตมาก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร
อนุโมทนาสำหรับ เรื่องเล่า ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ จากประสบการณ์ตรง ของท่านอารยันกโยแม่ พระอาจารย์ก็มีเรื่องหนึ่งอยากจะแบ่งปันเหมือนกันนะ ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ที่พระอาจารย์ได้ไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง <coughs> มีอยู่วันหนึ่ง มีหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่ง มาทำบุญสังฆทาน แล้ว พระเพื่อนของอาตมาภาพเนี่ย เป็นคนให้พร อาตมากำลังกวาดใบไม้อยู่ หน้าวัด หญิงสาวคนนั้นก็ นั่งรับพรแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะ
ครับ
พอดีว่าท่านใช้ไมโครโฟนได้เสียงมันก็ดังไปทั่ววัด นะเราก็ได้ยิน <coughs> เจ้าวาด <coughs> ซึ่งเป็นเพื่อนกันนั้นก็คุยกับวัยรุ่นคนนั้น ที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แฟนซึ่งประสบอุบัติเหตุ ร้องห่มร้องไห้เสียจิตเสียใจ กรวดน้ำไปก็ยังไม่หยุดร้องไห้ <coughs> เจ้าวาดก็ปลอบ เรียบร้อยแล้วเธอก็ หิ้วตะกร้าเปล่าเดินออกมาหน้าวัด แล้วระหว่างนั้น <coughs> ก็คุยโทรศัพท์ไปด้วย แล้วทันใดนั้นเองผมก็ได้ยินเสียง รถยนต์แล่นมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียงดังโครม ก็มีเสียงดังหวีดร้องดังขึ้นนะ จากนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ หล่นตุ๊บลงกลางถนน พระหนุ่มเณรน้อยวิ่งตรูกันออกไปหน้าวัดเพราะว่าเรากำลังกวาดใบไม้กันอยู่แถวนั้นพอดี สิ่งที่เห็นก็คือหญิงสาววัยรุ่นคนนั้นแหละ ถูกรถชน กระเด็นกระดอนลงมา อยู่ข้างถนน เสียงโทรศัพท์ที่ปลายสายน่ะ ยังมีใครคนหนึ่งที่อยู่ปลายสายเนี่ย <coughs> ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากเพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้รุนแรงมาก เธอเสียชีวิตทันที ผมเองก็ทำอะไรไม่ถูกนะ มันต่อหน้าต่อตาเกินไปอ่ะ
ครับ
คือชนิดที่ว่าพอได้ยินแล้วเราหันไปมองอะดอกเตอรสันทัด ยังเห็นยังเห็นคนลอยคว้างอยู่ในอากาศแล้วก็หล่นลงมาต่อหน้าต่อตาน่ะ เป็น เป็นภาพจำที่กี่ปีกี่ปีก็ยังลบไม่หาย <coughs> ผมสะเทือนใจมากว่า ไม่ถึงสิบนาทีที่แล้ว วัยรุ่นคนนี้กรวดน้ำให้อีกคนหนึ่ง ซึ่งล่วงลับไปแล้วนะอยู่ในสัมปรายภพ อีกสิบนาทีต่อมานะเธอกลายเป็นคนที่พวกเราต้องกรวดน้ำให้เธอ
อืม
สะเทือนใจไหมล่ะ
ครับ
เพราะว่า พอญาติญาติมารับศพ เขาก็ทำบุญตรงนั้นเลย ทำบุญตรงที่เกิดเหตุเลยนะ
ครับ
ผมและพระหนุ่มเณรน้อยทั้งหมด ก็ไปนั่งกรวดน้ำให้เรือตรงนั้นเลย เราสะเทือนใจกันมากว่าก็สิบนาทีที่แล้ว <coughs> ก็คนคนนี้ไม่ใช่หรือที่ไปกรวดน้ำให้คนอื่น สิบนาทีต่อมา กลายเป็นฝ่ายให้คนอื่นกรวดน้ำให้ตัวเอง เรื่องนี้เตือนอะไร เตือนว่าอย่าประมาทกับชีวิต ประมาทไม่ได้ ความตาย อยู่รอบๆตัวเรา และมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆ <coughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็ดูข่าวโควิด คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นบางครั้ง ในตัวเลขเหล่านั้นแหละมันอาจจะเป็นคนใกล้ชิดเรา เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากคำของพระพุทธองค์ว่า จงอย่าประมาทวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมมีความแตกดับไปเป็นธรรมดาเราไม่รู้ว่ามันจะแตกดับตอนไหน โอกาสที่จะได้มาเกิดเป็นคนก็แสนยาก เรามีชีวิตเดียวนะ เนี่ยมันเหมือนแก้วใบนี้นะ แก้วใบนี้พอตกแตกแล้วเนี่ยดอกเตอรสันทัดก็ไปซื้อใหม่ได้ใช่ไหม แต่คนคนหนึ่งถ้าตกแตกอ่ะคือตายไปแล้วอ่ะ คุณจะไปถามหาคนคนนั้นได้ที่ไหนอ่ะ เรามีกันชีวิตเดียว ถนอมรักชีวิตนี้กันหน่อย อย่าประมาทมากเกินไป ดูแลตัวเอง เก็บตัวเองไว้ให้คนที่ เรารักเขาและเขาก็รักเราให้มากๆ ชีวิตของเรามันไม่ใช่แค่ชีวิตของเรานะ ชีวิตของเราเป็นชีวิตของพ่อของแม่ด้วย ของลูกของเมียด้วย ของญาติวงศ์พงษาด้วย ของคนที่เขารักเราด้วย อย่าไป ประมาทดูเบาชีวิต อย่าไปล้อเล่นกับชีวิตมาก เห็น คนจำนวนมากประมาทในช่วงนี้แล้ว น่าเป็นห่วงเหลือเกิน ทั้งดังที่คนติดเชื้อก็เยอะคนเสียชีวิตก็เยอะ แต่บางทีบางคนก็ไม่ได้ระมัดระวังอะไรเลย ทำอย่างกับว่าตัวเองมีชีวิตสำรอง เป็นร้อยเป็นพันชีวิตอย่างนั้นแหละ ไปล้อเล่นกับโควิด ไปล้อเล่นกับมัจจุราช ไปล้อเล่นกับความตาย ไม่รู้กันหรือว่าเรามีชีวิตเดียว อย่าประมาท คำสอนสุดท้ายของพระพุทธองค์คืออย่าประมาทเพราะประมาทแล้วมันเรียกคืนไม่ได้ โบราณท่านเตือนว่า ช้างม้าเมียมิ่งแก้วเงินทอง ตัวมิตายจักปองย่อมได้ ชีวิตสิ่งเดียวของ หายาก ใช่ประทีปเทียนใต้ ดับแล้วจุดคืน ช้างม้าเมียมิ่งแก้วเงินทอง ตัวมิตายจักปองย่อมได้ ชีวิตสิ่งเดียวของหายาก ใช่ประทีปเทียนใต้ดับแล้วจุดคืน เทียนดับ ใต้ดับ ไฟดับ จุดใหม่ได้หมด แต่ชีวิตแตกดับ จุดไม่ได้ แตกแล้วแตกเลย ยิ่งมาแตกดับในช่วงโควิด เสียเช้าเผาบ่าย เสียบ่ายเผาค่ำ เสียหัวค่ำเผากลางดึก แม้แต่บุญกุศลแม้แต่สวด แม้แต่เทศสักกันก็ไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นการเสียชีวิตในช่วงนี้ เป็นการเสียชีวิตที่น่าสงสารจริงๆนะ ฉะนั้นตอนนี้ชีวิตยังอยู่กับเราอะ รักชีวิตหน่อย ถนอมเขาหน่อย อย่าประมาทอย่าไปล้อเล่น เสพข่าวก็เสพด้วยความระมัดระวัง มีโอกาสฉีดวัคซีนก็ไปฉีดซะ ให้เร็วที่สุด จะได้มีภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นก็ขอฝากเรื่องราวที่กล่าวมานะมาเตือนพวกเรานะ ว่าความตายนั้นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะ วันนี้กรวดน้ำให้คนอื่น ไม่มีใครรู้จริงๆว่าวันพรุ่งนี้อาจเป็นฝ่ายถูกคนอื่นเขากรวดน้ำให้ก็เป็นได้ แต่ว่าวันนั้นยังมาไม่ถึง ตอนนี้หยิกตัวเองยังเจ็บอยู่ หายใจเข้าแล้วยังหายใจออกได้อยู่ ชีวิตยังอยู่กับเรา ชีวิต ที่แสนล้ำค่านี้ยังอยู่กับเรา รักษาชีวิตดูแลชีวิตให้ดีด้วยคำสอนของพระพุทธเจ้า จงอย่าประมาทนะคำนี้สำคัญที่สุด และที่ว่าอย่าประมาท ก็อย่าประมาทในอะไรเล่า หนึ่งในชีวิตอย่าประมาทว่าจะยืนยาว สองในวัยอย่าประมาทว่ายังหนุ่มยังสาว สามในสุขภาพอย่าประมาทว่ายังแข็งแรง สี่ในเวลาอย่าประมาทว่ายังมีอยู่มาก และห้า ในคุณงามความดีว่า เอาไว้ก่อนวันหลังค่อยทำ <coughs> อย่าประมาทในห้าฐานะนี้นะ ใครประมาทเหมือนตายไปแล้วครึ่งตัว ใครไม่ประมาทคนนั้นจะได้รับประโยชน์สูงสุด จากชีวิตนี้ เอาละก็ขอฝากคำเตือนเรื่องจงอย่าประมาทให้เรานำไปพินิจพิจารณาแล้วรักษาชีวิต ให้อยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะ คือโซนที่อยู่รอดปลอดภัยโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ เอาละรับศีลรับพรก่อนเข้านอนนะให้หลับฝันดี ให้มีชีวิตที่แคล้วคลาดปลอดภัยจากมหันตภัยโควิด ได้ตื่นมาดูอารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤตพรุ่งนี้เช้าโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน อโรกยาปารามาลาภาสันโดเตปารามังดานังเวสาสาปารามายาเดเนปานังปารามัง
สุขัง
อวัตุสาปมังคลังราการโดสาปเดวตาสาปพุทธานุภาเวนัสสารโสติภวันตุเตภวตุสา
กาลังรักขันตุสัพ
พเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสสารโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ
สทาโส
ที หาวันโตเต